สวัสดีครับ ประตูรีโมทร้านสหวัฒน์ครับ ทดสอบประตูม้วนนะครับ ความกว้าง สี่ เมตร ความสูง สาม เมตรครับ กดลงครับ ชุดนี้จะมีความปลอดภัยเยอะกว่าชุดปกติครับ ทดสอบถังสีนะครับ เป็นวัตถุที่ขวางบานประตูอยู่ เดี๋ยวรอชมตอนบานประตูปิดลงมาครับ เมื่อมีวัตถุขวางแล้วประตูเลื่อนลงมาโดนนะครับ กล่องจะสั่งตัดการทำงานครับ แล้วมีสัญญาณเตือนดังขึ้นมาว่ามีความผิดปกติอยู่นะครับ นี่จะยกกล่องยกวัตถุขวางออกนะครับ กดลงครับ บ้านไหนที่ยังไม่มีอยากจะอัปเกรดระบบเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้ครับ กดขึ้นครับ ชุดนี้บานประตูจะค่อนข้างหนักครับ ก่อนหน้านี้บานนี้ตอนรีโนเวทนะครับ มีเศษวัสดุตกลงไปขวางบานประตูครับ ทำให้บานประตูมีปัญหาก็เลยต้องเพิ่มออปชันเข้าไปครับ สนใจจะเพิ่มเติมระบบหรือว่าติดตั้งใหม่นะครับ ติดต่อได้เลยครับ ตามเบอร์โทรหรือ inbox ประตูรีโมทร้านสหวัฒน์ครับ ขอบคุณมากครับ